สามสี่สองหนึ่ง แป๊บ แป๊บ จูกะไม่เอาบองัโอนมาร์ทฝาสิทธิ์ครับ
สวัสดีคร บ ผมยุทธฝ่ายอะไรครับผมนะครับวันนี้นะครับพวกผมสองคนนะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับนะครับศูนย์บริการนะครับซินเซ้งแท็กเตอร์นะครับผมซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับป๋าว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนะครับว่าจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์เนี่ยนะครับมีศูนย์บริการนะครับของอิเซกิและแมสซีย์เฟอร์กูสันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกันเลยครับผม
เราสองคนใช่ไหม
ใช่ครับผมอ่า
โอเค ครับผมสำหรับสาขาที่หนึ่งนะครับ
นะครับสาขาที่หนึ่งนะครับผมสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมที่เดียวกันกับซินเซ้งศูนย์ยางใหญ่ครับผม
สาขาที่สองครับผม
สาขาที่สองนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่อำเภอสังขะนะครับ ผมตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงสีรวมชัยครับผม
และสาขาที่สาม
สาขาที่สามจะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมจะอยู่ที่สาขานางรองนะครับ ผมอาจจะอยู่ติดกับศูนย์ฟอร์ดครับผม
พร้อมกันนี้ยังมีสาขาสุดท้ายสาขาที่สี่ครับ
สาขาที่สี่นะครับ ผมตัวนี้ก็จะเป็นสาขาคูเมืองนะครับ ผมตั้งอยู่บริเวณสี่แยกทางพาดคูเมืองครับผม
และสำหรับลูกค้าที่สนใจอิเซกิหรือแมสซีย์เฟอร์กูสันนะครับเรามีหลากหลายช่องทางเพื่อให้ลูกค้าออกรถได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเราไปดูกันเลย
ครับผมสำหรับช่องทางแรกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการขอสินเชื่อนะครับ ผ่านทางบริษัทนะครับซีเพชรอีซูซุหรือไม่ว่าจะเป็นการขอสินเชื่อผ่านทางธนาคารธกสหรือแม้แต่โรงงานน้ำตาลนั่นเองครับป๋า
ครับนอกจากนั้นนอกจากนี้นะครับอิเซกิซินเซ้งสุรินทร์นะครับเรายังรับตีเถื่อนรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นแทรกเตอร์รถเกี่ยวนวดข้าวรถกระบะ และนอกจากนั้นนะครับรถไถเดินตามเราก็ยังรับตีเถื่อนนะครับ
สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับตัวรถหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาค่างวดนะครับผมก็สามารถสอบถามได้ที่เพจนะครับของบริษัทอิเซกิซินเซ้งสุรินทร์นะครับที่ทางทีมงานขึ้นให้นะครับหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง หกได้เลยครับผม
อ่าครับผมก็พร้อมกันนี้นะครับ ผมก็อยากจะรบกวนนะครับให้พี่ๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปของเราสองคนนะครับผมก็อยากจะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกผมทั้งสองคนด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ มาให้ทางพี่ๆเนี่ยได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้พวกผมสองคนนะครับ ก็ต้องกล่าวคำว่า
จูงกา
สวัสดีครับ
สุดท้ายไงไหนก็ขมันก็สมเนออิสกิตุนังจัดไม่เอาบางโอนพังเนื้อบาท